โอ้โหมันมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นยังไงเหนื่อยกันหรือยัง เห็นกรี๊ดแล้วเหนื่อยแทนนะ เหนื่อยกว่าร้องเพลงอีกเนี่ยเสียงกรี๊ดเนี่ยโอ้โหขอบคุณมากๆนะครับผม บางท่านนี่โอ้มาจากต่างจังหวัดเลยนะครับผมสำหรับแฟนคลับนะ ส่วนใหญ่ด้วยแหละมาจาก กรุงเทพตามกันมานะครับผมก็ ขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะอุตส่าห์ให้กำลังใจและแถมยังเสียเงินอีกนะ ก็ ไม่มีเงินให้นะครับผมมีแต่ใจให้นะฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก แล้วก็ขอบคุณ จากต่างจังหวัดด้วยบางท่านก็ขับรถมาไกลมากนะจากทางใต้หรือว่าจากทางหาดใหญ่ด้วยนะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านก็ขอ ให้เดินทางปลอดภัยด้วยแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวยังไงก็สำหรับงานเพชรเอ็กซ์โปนะครับผม ยังมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับเป็นวันสุดท้ายนะฮะก็ ใครมีเพื่อนอะไรนะครับผมก็ ไปเชิญชวนเพื่อนมาดูกันนะครับผมเมื่อกี้ได้ดูก็โห มีโซนสัตว์พิเศษมี รักษาฟรีด้วยโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ มีครบวงจรเลยนะครับสำหรับคนรักสัตว์เลี้ยงนะฮะก็ ซื้อกันในนี้เลยแล้วกันนะฮะไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วนี่เขาจัดมาแบบว่าลดราคาพิเศษแล้วนะครับผม เป็นยังไงฮะอยากฟังเพลงต่อไปอีกไหม ให้ทายเพลงอะไร อ่ะไม่รู้แหละอ่ะ ผมก็ไม่รู้เพลงอะไรลืมเหมือนกัน ครับสำหรับเพลงต่อไปนะครับผม คงไม่ทันนะฮะอยากให้ทุกคนได้ ฟังกันนะครับ ในแววตาที่เธอได้มองฉัน เธอรู้ว่านาฬิกา ไม่อาจหมุนทวนกาลเวลา และทำให้รู้คงไม่มีวัน ที่เธอได้ไปด้วยกัน ที่เราได้ก้าวไปพร้อมกัน แค่ฝันไว้สักวัน เธอจะเป็นคนนั้นสิ่งนั้นกับฉันสิ่งที่คงรักกันนั้นควรจะมีเท่านี้ จนวันสุดท้าย แล้วเธอก็เดินจากไป ปล่อยวันเวลาดีเป็นเพียงแค่ฝุ่นผง ทุกอย่างคงต้องเดินต่อไป แต่ฉันต้องรอให้เธอกลับมารักใหม่ คงไม่ทัน ปล่อยฉันไว้คนเดียวที่ตรงนี้ ก็คงไม่เป็นอะไร ให้เธอได้ไปตามต้องการ แค่ฝันไว้สักวัน เธอจะเป็นคนคนนั้นสิ่งนั้นร่วมกับฉันสิ่งที่คนรักกันนั้นควรจะมีจากวันนี้ จนวันสุดท้าย แล้วเธอก็เดินจากไป ปล่อยวันเวลาดีๆเป็นเพียงแค่ฝุ่นผง ทุกอย่างคงต้องเดินต่อไป แต่ฉันต้องรอให้เธอกลับมารักใหม่ คงไม่แล้วเธอก็เดินจากไป ปล่อยวันเวลาดีๆเป็นเพียงแค่ฝุ่นผง ทุกอย่างคงต้อง ไป แต่ฉันต้องรอให้เธอกลับมารักใหม่ คงไม่ทัน แต่ฉันต้องรอให้เธอกลับมารักใหม่ คงไม่ทัน ขอบคุณครับ อินไปหน่อยนะฮะเหงื่อแตกนะ เป็นยังไงกันบ้างครับผม หวังว่าจะถูกใจใครหลายคนนะฮะถูกใจชาวใต้กันไหม ถูกใจกันไหมนี่ฮะ อ๋อลืมบอกนะนี่คนนครนะ คนคอนคนคอน บ้านเดียวกันเลยนะ <laughs> นะ <clears throat> นี่ อะไรวะ พูดไม่ค่อยคล่องเหมือนกัน ลูกล้านชาวคอนนะครับผม หวัดดีชาวหาดใหญ่นะครับหวัดดีครับหวัดดีครับ <laughs> นะ โอเคพอหอมปากหอมคอนะครับผมก็ เมื่อกี้ก็คงไม่ทันไปแล้วนะฮะ หวังว่าเพลงต่อไปนี่ จะช่วยกันร้องได้นะฮะเมื่อกี้อินไปหน่อยใช่ไหม ตั้งใจฟังกันเชียวเห็น นะ ก็สำหรับเพลงต่อไปนะครับผม เป็นซิงเกิลของ Bright นะครับ กะว่าจะไปร้องทุกที่เลยนะ เพลงนี้นะครับดับไฟด้วยน้ำมันครับ หยุดอาการอ่อนไหว ที่เธอแสดงอย่าทำท่าทางเห็นใจ หยุดถ้อยคำหวานที่เหมือนยังมีเยื่อใย หยุดมาถามคำถามว่าฉันเป็นไงหยุดบอกว่าเธอเสียใจเท่าไรที่เธอไปกับเขา ที่ฉันเกือบจะตายพร้อมกันบอกเลยว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมันรักบนกองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจและสมควรไป ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลามฉันขอร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อยฉันไป หยุดบอกฉันได้ไหม ว่าถึงยังไง ก็ยังคิดถึงเป็นห่วง เธอไม่รู้ใช่ไหม ว่าทุกคำทำลายใจ เธอไม่รักก็รู้ก็รู้กันดี ไม่มีอะไรชดเชยมันได้หยุดใช้คำอ่อนหวาน ที่ล้วนแต่บาดใจ บอกเลยว่า ต้องการให้ฉันทำใจ ก็สมควรไป ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลามฉัน ขอร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อยฉันไป เหลือแค่อ่อนล้า บอกเลยว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมันราดบนกองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจก็สมควรไป ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลาม ฉันขอร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อยฉันไป ฉันขอร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อย ฉันไป โอ้เศร้ามากเลย มันชื่อเพลงอะไรนะ โอ้เพลงของใครอ่ะ โอ้มันเพราะเนาะ เออ มีกรี๊ดไล่แล้วนะครับผมอ้าวเนี่ย อย่ารีบอย่ารีบยังอีกยาวยังอีก10 เพลงนะฮะ เราเล่นเราเล่น ก็ วันนี้นะครับผม ต้องย้ำอีกทีหนึ่งเลยนะฮะมีความสุขมากๆนะนานๆทีได้กลับต่างจังหวัดบ้างนะครับผมส่วนใหญ่ก็ จะมีงานอยู่ที่ในตัวเมืองกรุงเทพนะครับผมแต่วันนี้ก็ได้ลงมาหาดใหญ่นะฮะ ได้มาฟังสำเนียงใต้จากทุกๆคนอีกมันคิดถึงเหลือเกินนะครับผม อยู่กรุงเทพก็ได้ยินแต่ ภาษากลางฟังแล้วน่าเบื่อ <laughs> มันแบบมันไม่มีลูกเล่นเลยอะ แต่น่ารักทุกคน นะก็ วันนี้ต้องขอบคุณทาง บริษัทที่จัดงานนี้ด้วยนะครับผม NCC Exhibition Organizer นะฮะที่ จัดงานเพชร Expo นะครับผมให้ชาวหาดใหญ่ทุกๆท่านนะฮะได้มา แลกเปลี่ยนทำความรู้จักกันหมาต่อหมานะครับ <laughs> ได้มาเชื่อมความสัมพันธ์กันนะครับผมกับกลุ่มคนรักสัตว์เลี้ยงนะฮะ ก็ ไว้ว่างๆเดี๋ยวจะพาเจ้าเฉินมาด้วยนะครับผมเจ้าเฉิน เป็นหมาพันธุ์ปักของ Bright เองนะ มันโง่มากนะครับผม มันคงไม่รู้มัน <laughs> ปล่อยมันอยู่บ้านเลยนะก็ สำหรับเพลงต่อไปนะครับผมก่อนจากกันไปนะฮะอยากมาดิ้นกันหน่อยนะเพลงนี้ทุกคนรู้จักกันแน่นอนนะครับผม เพลงอะไรรู้ไหม Yeah ใช่แล้ว